แผ่นหินประหลาดครับ เดินเข้าไปคุยแล้วดูเหมือนว่าต้องใช้เปลือกหอย 3 อันมาถวาย ว่าแต่เปลือกหอยพวกนี้หาจากไหนทำเสร็จแล้วได้อะไรบ้าง วันนี้จะพาไปหาครบทั้ง 3 อันจนยาวจบ quest และได้ความสำเร็จด้วยครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้มาจากน้องคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ถามช่องลุงหมี ใครจะตามรอยก็ตาม map มาได้เลยนะครับ หลังจาก warp มาที่เสา warp นี้แล้วก็จะเจอกับฝูง monster เฝ้าหีบสมบัติสีเขียวอยู่ เก็บสมบัติสีเขียวแล้วก็สงสัยว่าแผ่นหินใกล้ๆนี้ดูน่าสงสัย เดินเข้าไปก็เจอว่ามันคือจารึกโบราณครับ ดูเหมือนว่ามันต้องการให้เราเอาเปลือกหอยแวววาวมาถวาย 3 ชิ้น ที่อยู่ตรงนั้นมี 1 ชิ้นวางอยู่ครับ เราสามารถเก็บไปก่อนได้เลยครับ และนี่คือเปลือกหอยแวววาวชิ้นแรก มา เรามาเก็บชิ้นที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ ช่วงนี้ผู้ติดตามช่องลุงหมีขึ้นไวมากเลยครับ ไม่กี่วันก็ขึ้นมาเกือบ 2,000 คนเลย ไม่ใช่แค่ผู้ติดตามขึ้นนะ inbox ก็เยอะขึ้นครับ มีน้องๆทักมาถามวิธีแก้ puzzle เยอะมาก บางคนลุงหมีก็ตอบช้าไปบ้าง เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ อยากช่วยทุกคนนั่นแหละ เพราะงั้นก็ใจเย็นกันหน่อยนะ พอเดินมาถึง NPC คนนี้แล้วก็กดคุยกับพี่เขาได้เลยครับ สรุปใจความที่ได้คุยก็คือพี่เขาพยายามสร้างสนามโต้คลื่นอยู่ครับ แต่ว่าถูกรบกวนเพราะเจ้านกเพนกวิน เพราะว่ามันชอบมากีดขวางในบริเวณสนามนั่นเอง ไม่มีอะไรมากครับ พี่เขาแค่จะใช้เราเนี่ยไล่พวกนกเพนกวินออกไปจากบริเวณเท่านั้น แนะนำว่าให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นน้องตัว Hare แล้วก็ทำการกระโดดไล่นกเพนกวินแบบนี้ได้เลยครับ แค่เราพุ่งชนเนี่ยมันก็กระเด็นแล้ว ตัว Hare สามารถกดพุ่งชนแบบนี้ได้นะ พอเราพุ่งชนน้องแล้วก็จะมี quest ขึ้นด้านข้างว่าเราไล่ครบ 6 ตัวหรือยัง พอครบ 6 ตัวมันก็จะตัดเข้า cutscene ให้เลยครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยก็จะบอกให้เราช่วย test ใช้สนาม surfboard โดยการไล่เก็บลูกไฟให้ครบ 25 ลูกครับ อย่าลืมแปลงร่างเป็นน้องตัว Hare แล้วก็ทำการเก็บให้ครบ 25 ลูก มันก็จะตัดเข้า cutscene แบบนี้เลย ซึ่งถ้าทำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพี่แกก็จะมอบเปลือกหอยแวววาวอันที่ 2 ให้กับเรามาเลยครับ มาได้ 2 อันแล้วไปเก็บอันสุดท้ายเลย อันเนี้ยง่ายสุดๆ มาตามในคลิปเลยครับ อันที่ 3 เนี่ยวางอยู่บน surfboard เห็นเป็นแสงแวบๆนี้ไหม เก็บเลยครับ นี่คืออันสุดท้ายแล้ว พอได้เปลือกหอยครบ 3 อันแล้วก็ warp กลับขึ้นมาบนยอดเขาเลยครับ เสร็จแล้วก็เอาเปลือกหอยเนี่ยไปแปะที่บนศิลาจารึกได้เลย เสร็จแล้วให้เรากลับมาบอกพี่รองโก้ครับว่าเราซ่อมประตูวิถีวิญญาณได้แล้ว จากการเอาเปลือกหอยไปแปะ คุณรองโก้เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยรอไปอีก 1 วันนะครับเพื่อให้เขาเตรียมสนามให้เสร็จก่อน แล้วจะให้เราเป็นผู้ทดลองใช้สนาม surfboard เป็นคนแรกเลย เราก็หมุนเวลาไปอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ แล้วพี่รองโก้ก็จะไปรอเราตรงจุดสตาร์ทในการท้าทายครั้งนี้ครับ ให้เราจัดการเก็บลูกบอลแสงพเนจรให้ครบ 120 ลูก ใครไม่มีโมลานี่ก็แปลงร่างเป็นน้องตัว Hare ก็ได้นะครับ ตรงนี้ให้เราไล่เก็บลูกบอลไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าทำไม่ถูกก็ดูตามคลิปได้เลยนะ แต่จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ตัวเกมเนี่ยให้เวลาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หลังจากเก็บครบ 120 ลูกแล้วก็จะตัดเข้า cutscene เลยครับ สุดท้ายพี่รองโก้ก็จะให้รางวัลเราเป็นหีบ Precious Chest แบบนี้เลย อย่าลืมไปทำกันนะครับ ตรงนี้มีลุ้นได้รับเศษวงแหวน Azure Obsidian Fragment ด้วยนะ ฝากกดใจและกดติดตามด้วยนะครับ